ปึ๊บตรงนี้ล้มกันตลอดครับตรงนี้บอกแล้วว่าหมดแรงแน่นอนครับตรงนี้
รถไฟฟ้านะครับ
มาดูย้อนมาดูครับจุดนี้เดี๋ยวจะมีนักแข่งเทคขึ้นมาครับปึ๊บมา
ห้ามแบกนะครับห้ามแบกโอ้โหเป็นไงครับหลุดหลุย ทีมงานวายนะครับ ต่อไปนะครับเป็นนักแข่งจากทีมงาน หนึ่งหนองพ่อหนึ่งหนองพ่อ
รองเท้าครับรองเท้าซ้ายเก็บหลุด รองเท้าซ้ายเก็บหลุดครับ ก็นี่ในหัว ไม่อยากจะเอ่ยฉายาเลยคนนี้เขาโมเย็ดมาครับ เรียกว่าเขาชอบโมครับ แต่เรื่องอย่างอื่นไม่รู้ครับฉายาโคตรโหด โอ้ยโอ้ยโอ้โห skill ดีครับคนนี้แรงดีด้วยอัดใส่อย่างเดียวเลย เอ๊บเอ๊บโอ้โห
วัยรุ่นหนองขอนวัยรุ่นหนองขอน โอ้ย วัยรุ่นหนองขอน ต่อไปนะครับเป็นนักแข่งจาก
มาดูตรงนี้ครับเป็นช็อตที่ไปไม่ได้ง่ายๆนะครับต้องใช้ skill การยืนขี่ฮะจะสังเกตว่า ขาขวายืนอยู่ที่พักเท้าขาซ้ายก็จะพายไปนะครับหาจังหวะถีบหินนะครับนักขี่ที่ขี่เป็นต้องใช้ลักษณะการยืนขี่ครับไม่ใช่นั่งขี่มามาก็มาดูครับคนนี้มือ skill อันดับประเทศนะครับอาจารย์นาทครับ อาจารย์นาทครับ มาแล้ว นี่ฮะ นักขี่อาจารย์นาทนี่จัดเป็นนักขี่ที่หลงไหลในการขี่ hard enduro ค่อนข้างมากนะครับขี่มาเป็นสิบปีแล้วนะเป็นเป็นอาจารย์เป็นพี่ท่านแรกๆที่ขี่ hard enduro ในประเทศไทยนะครับ ถ้ากล่าวถึงอาจารย์นาทนี่ต้องเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศเลยที่เริ่มฝึกและขี่ hard นะครับ ยกล้อสวยมากอาจารย์นาทนี่ แต่อย่างที่บอกครับ hard enduro พลาดได้ทุกทุกช็อตตลอดเวลานะครับ แน่ มาครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ครับด้านหลัง อย่างที่บอกครับรถเล็ก ไม่ได้ได้เปรียบเสมอไปครับสำหรับ hard enduro มาดูที่ ช็อตมะพร้าวสังหารครับ มะพร้าวนี่ถือเป็นพืชสังหารที่โหดมากครับสำหรับบ้านเราโอ้โหถ้าเรียงแบบหน้าติดหลังติดแบบนี้ไม่ได้ไปง่ายๆครับ
ต่อไปนะครับเป็นเอสโซนะครับคดีที่ แล้วครับ
มาดูข้างหลัง นี่ข้างหลังจูงเอาครับ นั่นนั่นขี่ก็ไม่ได้ง่ายครับขี่ <laughs> สนุกสนานครับเกมฮาร์ดเอนดูโรเป็นเกมสำหรับ นักสู้นะครับจะเรียกว่าอัศวินก็ได้ครับอัศวินในทางการใช้เครื่องยนต์แม่คนนี้ตวัดสวยเลยฮะ ตวัดหน้าสวยฮะ ไม่ได้ผ่านง่ายๆจุดนี้นักแข่งใช้การยืนใช้การยืนโอ้ท้ายหนีด้วยท้ายหนี เออโอ้โหโอ้โหกล้าแรกกล้าแรก สุดยอดนี่ถ้าจำไม่ผิดนี่โจ้ภูเก็ตแน่นอนครับกล้าแรกครับ จังหวะไหลมันต้องไหลมาแต่หน้าท้องติดบ้างอะไรนี่ไม่ มันมันเลือกยากเลือกยากไปแล้วโอ้โห ไม่ธรรมดาคนนี้ แซงได้ครับจุดนี้เป็นคนเดียวที่แซงได้นะครับตั้งแต่ดูมาสิบกว่าคัน ไม่มีใครแซงได้ครับโคตรจริงๆฮะ